ครับสวัสดีครับผมมาพบกับช่องเกษมกรอวยนะครับผมอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวรถ SAKAI ล้อยางนะครับผม ตัวนี้ผมก็ไม่รู้อะไรมากมายนะครับเป็นรุ่น SAKAI เข้าไปดูก่อน รุ่นไหนนะ SAKAI TS150 นะครับผม รุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยเกียร์เดินหน้า สี่เกียร์เนาะ เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังสี่เกียร์ น้ำมันยางหัวนะครับ
ตัวนี้น้ำมัน
โซ่บ่
น้ำมันเครื่องครับ
น้ำมันเครื่อง เอา ซิบไลออกหมดบ่ อ๋อครับ นี่นะครับ มีโซ่นะครับผม ปานโซ่มอเตอร์ไซค์จักรยานนะครับผม ขับเคลื่อนล้อนะครับ อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นเก่านะครับผมจะไม่มี น้ำนะครับ หนักขักนิดหนึ่ง นี่ครับเป็น ครับ รถบดล้อยางนะครับ SAKAI นะครับผม จะมีข้างหน้าจะมีล้ออยู่ประมาณ สี่ล้อครับ จะเป็นราวๆนี่นะ SAKAI เด้อ พี่น้อง เดี๋ยวให้ดูล้อหลังนะครับผม ลืมนับล้อหลังที่5ล้อครับล้อหลังนะครับ ขอขึ้นเบิ้งหน่อยนะครับ ครับอนุญาตขอแล้วครับผม โอ้ขึ้นหนักอยู่ พี่น้อง นี่ครับ ระบบSAKAIนะครับผมอันนี้เครื่องผมไม่รู้รุ่นไหนครับผม ไม่แน่ใจนี่ครับ ก็พวงมาลัย เกียร์อย่างแน่นอน อ๋อครับ จะมีสี่เกียร์หน้าแล้วก็เกียร์ถอยนะครับผม จะเป็นราวๆนี้แหละครับ สูงครับพี่น้อง นี่แหละ เขาเรียกว่าSAKAI ก็ให้ข้อมูลบ่ละเอียดปานใดนะครับผม ถ้าผู้ใดหูข้อมูลหรือหยังก็สามารถคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม เพื่ออาจจะมาแบบให้ที่ตอบคำถามหลายๆคนในหูนะครับผม โอเคครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เนี่ยด้วยครับผม ครับ สวัสดีครับผม